ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1231 การต่อสู้ทำให้เกิดปัญหา 1. อันหยางกดชายคนนั้นลงบนพื้นและต่อยไปที่ใบหน้าอย่างรุนแรงด้วยกำปั้นของเขา ชายคนนั้นก็ไม่ใช่มังสวิรัติเช่นเดียวกันพอเขาตั้งตัวได้ก็ยกเท้าขึ้นถีบไปที่หน้าท้องของอันหยางทันที ทั้งสองเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือด หูเจียวเจียวยืนมองอยู่ด้านข้างอย่างเป็นห่วง หยุดตีกันได้แล้วหยุด เมื่อเห็นทั้งสองคนต่อยกันจนได้เลือดหูเจียวเจียวก็ร้องไห้ออกมา ทั้งสองคนไม่ฟังหูเจียวเจียวแม้แต่น้อย และยิ่งพวกเขาต่อสู้กันมากเท่าไรความรุนแรงก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์รีบโทรแจ้งตำรวจในทันที และเมื่อตำรวจมาถึงบนตัวของทั้งสองคนก็ถูกแต่งแต้มมอไปด้วยสีสันของเลือด เจียนอี้หลิงไปที่สถานีตำรวจเพื่อประกันตัวอันหยาง เมื่ออันหยางเห็นเจียนอีหลิงเขาก็ก้มหน้าลงทันที เพราะไม่ต้องการให้เจียนอีหลิงเห็นบาดแผลบนใบหน้าของตัวเอง หลังจากที่เรียกเจียนอีหลิงว่าบอสแล้วเธอก็บอกเขาว่าเวลาทำอะไรก็อย่าได้หุนหันพลันแล่นเด็ดขาด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอันหยางค่อยๆเยือกเย็นลงและไม่ประมาทเหมือนตอนที่เขาอยู่โรงเรียนมัธยมปลายอีกต่อไป วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเมื่ออันหยางเห็นผู้ชายคนนั้นกำลังลวนลามหูเจียวเจียวอย่างไร้อังอาย ซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะตำหนิชายคนนั้นได้แต่อยู่ดีๆความโกรธก็พุ่งขึ้นอย่างควบคุมไม่อยู่ เจียนอี้หลิงพาอันหยางออกจากสถานีตำรวจส่วนชายที่ทะเลาะกับอันหยางก็ออกมาเช่นเดียวกัน ชายคนนั้นมีจมูกฟกช้ำและใบหน้าบวมเห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บของเขาหนักกว่าอันหยางมาก จะเห็นได้ว่าในตอนนี้แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะบาดเจ็บทั้งคู่ แต่ชายที่ลวนลามหูเจียวเจียวกลับได้รับความเดือดร้อนมากกว่า ชายคนนั้นตะโกนใส่อันหยางแกไอ้สาระเลวรอฉันก่อนเถอะถ้าแกอยู่ในเป่ยจริงก็อย่าได้คิดหนีฉันมีวิธีหลายร้อยวิธีที่จะทำให้คนอย่างแกตายในเป่ยจริง และแกจะต้องเสียใจที่ทำให้ฉันโกรธในวันนี้ อันหยางกำลังกลั้นหายใจอย่างไม่สบอารมณ์แต่เมื่อได้ยินการยั่วยุของอีกฝ่ายเขาก็อยากจะพุ่งเข้าหาผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าและจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง โชคดีที่เจียนอีหลิงมาพร้อมกับบอดี้การ์ดจึงได้หยุดผู้ชายคนนั้นไว้ทันทีนายยังถูกทุบตีไม่พออีกเหรอ ตอนนี้ยังอยู่หน้าสถานีตำรวจเขาเพิ่งออกมาก็ทะเลาะกันอีกแล้วหรือผู้ชายคนนี้วางแผนที่จะอยู่ในคุกสัก 2-3 วันใช่ไหม ฉันจะบอกแกไว้เลยว่านับตั้งแต่วันนี้แกมีปัญหาแน่ฉันจะไม่ปล่อยให้แกมีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนชายคนนั้นพูดออกมาอย่างดุดัน หุบปากซะเจียนอีหลิงพูดคำสามคำอย่างเย็นชา แกสั่งให้ใครหุบปากฉันบอกแล้วไงว่าลุงของฉันกำลังจะมาแล้วและเมื่อเขามาพวกแกจะต้องเสียใจที่ทำสิ่งนี้กับฉันคนนี้ ลุงของผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในระหว่างการเดินทางและเขาได้ส่งทนายมาประกันตัวหลานชายออกมาก่อน เจียนอี้หลิงถามเขาด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าลุงของนายคือใคร ลุงของฉันเป็นหัวหน้าตระกูลฉินในเป่ยจิงมีตำแหน่งสำคัญในเมืองหลวงและถ้าเขากระทืบเท้าเมื่อไรขนาดเมืองหลวงก็ยังต้องสั่นสะเทือน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงอาละวาดและกล้าลวนลามคนอื่นบนท้องถนนแบบนี้ ที่แท้ก็อาศัยคนที่อยู่เบื้องหลังของตัวเองเพื่อตัดสินว่าคนธรรมดาจะไม่กล้าทำร้ายเขาอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินสิ่งที่ชายคนนี้พูดเจียนอีหลิงก็ไม่แยแสแม้แต่น้อย แต่ถ้าตอนนี้แกขอโทษฉันล่ะก็ฉันอาจจะปล่อยแกไปก็ได้เพราะคนอย่างฉันมีเมตตามากพออยู่แล้วไม่อย่างนั้นถ้าแกยังอยู่ในเป่ยจริงฉันก็จะค้นหาว่าแกทำงานอยู่ที่ไหน และจะทำให้แกต้องตกงานและสูญเสียทุกอย่าง ไอ้สาระเลวแกต้องการให้ฉันตกงานงั้นเหรอไม่เอาน่าฉันกลัวแกจะแย่อยู่แล้ว เดิมทีอันหยางก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วทันทีที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดออกไปทันทีและพร้อมจะทะเลาะกับผู้ชายคนนี้อีกรอบ เจียนอี้หลิงหันหน้าไปมองอันหยางด้วยสายตาเย็นชา ความโกรธของอันหยางถูกระงับโดยสายตาของเจียนอี้หลิง บอสฉัน อยู่เฉยๆครับ อันหยางเชื่อฟัง ซึ่งภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ผู้ชายคนนั้นหัวเราะ ตอนที่ 1232 การต่อสู้ทำให้เกิดปัญหา 2. บอสงั้นเหรอ555แกจะทำให้ฉันหัวเราะจนตายเลยใช่ไหมเมื่อกี้ฉันยังคิดว่าแกเป็นลูกผู้ชายอยู่เลยคิดไม่ถึงว่าฉันจะมองคนอย่างแกผิดไปแกถึงกับเรียกสาวน้อยคนนี้ว่าบอส แกมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือมีงานอดิเรกพิเศษแบบนี้งั้นเหรอ ชายคนที่อยู่ตรงหน้าหัวเราะมากเกินไปแล้ว ตลอดเวลาเจียนอีหลิงมีสีหน้าไร้อารมณ์และเยือกเย็น เธอยืนนิ่งราวกับกำลังดูละครเรื่องหนึ่งอยู่ และในเวลานี้ลุงที่ผู้ชายคนนี้พูดว่าสามารถทำให้เมืองหลวงสั่นสะเทือนได้ก็มาถึง ลุงครับคนพวกนี้ที่ตีผมจนกลายเป็นแบบนี้ผมจะฟ้องพวกเขาและต้องการให้พวกเขาชดใช้ค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียหายทางจิตใจ ผู้ที่ถูกเรียกว่าลุงรีบตรวจสอบอาการบาดเจ็บของหลานชายตัวเองด้วยความเป็นห่วง หลังจากนั้นเขาก็หันไปมองคนที่ทะเลาะกับหลานชายของเขา แต่เมื่อเห็นว่าเป็นใครเขาก็ตกใจทันที ชายคนนั้นรู้จักเจียนอีหลิงอย่างไม่ต้องสงสัย ลุงผมต้องการให้พวกเขาตกงานและต้องการให้พวกเขาจ่ายเงินสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำกับผม แกหุบปากซะแทนที่จะทำตามคำขอของหลานชายตัวเองแต่ผู้เป็นลุงกลับหยุดเขาไว้แทน ลุง ชายคนนั้นทำหน้าสงสัย ลุงไม่มีลูกฉะนั้นเขาจึงรักหลานชายคนเดียวของเขามาก ปีที่แล้วลุงได้พาเขามาที่เป่ยจิงและให้บ้านและรถกับเขา ในระหว่างปีนี้เขาได้อาละวาดในเป่ยจิงอย่างไม่มีอุปสรรคและถึงแม้จะมีอะไรเกิดขึ้นลุงของเขาก็จะช่วยเขาจัดการเรื่องต่างๆขอโทษผู้หญิงคนนี้เร็วเข้า ลุงเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมผมต้องขอโทษเธอ ผู้เป็นหลานชายไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้ลุงของเขาถึงได้ผิดปกติ ชายคนนั้นยังคงสงสัยแต่ลุงของเขาก็ได้ขอโทษเจียนอีหลิงไปแล้ว มิตรเจียนผมขอโทษจริงๆหลานชายของผมเพิ่งมาอยู่เป่ยจิงได้ไม่นานเขาจึงไม่รู้จักคุณและวิ่งเข้าไปหาคุณโดยบังเอิญต้องขอโทษจริงๆผมขอโทษแทนเขาด้วย เมื่อเห็นลุงของตัวเองปฏิบัติต่อหญิงสาวร่างเล็กและอ่อนโยนต่อหน้าเขาด้วยความเคารพเขาก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น สาวน้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเป็นใครกันแน่ เขาอยู่ที่เป่ยจิงมา1 ปีแล้วแต่ไม่เคยเห็นสาวน้อยคนนี้มาก่อนเลย ลุงเธอเป็นใคร แกไม่ต้องพูดมากขอโทษมิตรเจียนเดี๋ยวนี้ เขาถูกผู้เป็นลุงดุเป็นครั้งแรก ไม่ว่าผู้ชายคนนี้จะซื่อบื้อแค่ไหนแต่เขาก็ตระหนักถึงความจริงจังของเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงขอโทษเจียนอีหลิงตามคำพูดของลุงตัวเอง ฉันขอโทษ ลุงของผู้ชายคนนั้นยิ้มแล้วพูดว่ามิเจียนผมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้กับคนของคุณเองผมหวังว่าคุณจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับหลานชายของผม ไม่ใช่ฉันที่พวกคุณต้องขอโทษแต่เป็นพวกเขาเจียนอีหลิงกล่าว ลุงของชายคนนั้นรีบดึงหลานชายของตัวเองออกมาเพื่อขอโทษอันหยางและหูเจียวเจียวอย่างรวดเร็ว ผู้เป็นลุงรีบโค้งคำนับให้กับทั้งสองคนและผู้เป็นหลานชายก็โค้งคำนับตาม ฮึอันหยางส่งเสียงฮึและขี้เกียจที่จะพูดอะไรออกมา ไปกันเถอะเจียนอีหลิงพูดกับทั้งสองคน ทั้งสามคนได้จากไปแล้วและชายที่ทะเลาะกับอันหยางก็รีบถามลุงของตัวเองทันทีลุงผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแล้วทำไมลุงต้องปฏิบัติกับเธอด้วยความเคารพขนาดนั้นนอกจากมิสเตอร์ฉินแล้ว ผมไม่เคยเห็นลุงนอบน้อมกับใครขนาดนี้มาก่อน แกไอ้สาระเลวฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแกจะก่อปัญหาในเมืองหลวงไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเหลวไหลอะไรก็ตามฉันสามารถช่วยแกได้แต่มีเพียงตระกูลฉิน และตระกูลจ่ายเท่านั้นที่แกไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องโดยเด็ดขาด ผู้เป็นลุงจ้องหลานชายของตัวเองด้วยความโกรธ เขาไม่มีลูกและในอนาคตเขาหวังให้หลานชายคนนี้ดูแลเขาจนแก่เฒ่า ผมรู้แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มาจากตระกูลฉินและตระกูลจ๋าย ตอนที่ 1233 ปัญหาความเข้าใจในการอ่านคนจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากภายนอก ชายคนนี้อยู่เป่ยจิงมา1 ปีแล้วและเขารู้ว่าใครที่สามารถล่วงเกินได้และใครที่ไม่สามารถล่วงเกินได้ เธอไม่ได้มีนามสกุลฉินหรือจ๋ายแต่เธอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตระกูลฉินและตระกูลจ๋ายมิตรฉินยูฝานเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ ผู้นำตระกูลฉินเคยเป็นครูสอนพิเศษของเธอและต่อมาทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันและการเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของจ๋ายป๋อเชิญผู้นำตระกูลจ๋ายก็เป็นเธอที่สามารถตามล่าหาฆ่าตกระจนเจอ และที่สำคัญไปกว่านั้นนายท่านเชิงยังเป็นคู่มั่นของเธอและตอนนี้เจียนหยุนเฉิงประธานตระกูลเจียนอันโด่งดังก็เป็นพี่ชายคนโตของเธอ แล้วแกจะบอกฉันว่าผู้หญิงคนนั้นสามารถล่วงเกินได้อย่างนั้นเหรอ ผม มันไม่ใช่แค่นั้นแกเคยได้ยินชื่อของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินใช่ไหมซึ่งเธอเป็นสมาชิกของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินสาขาหลัก อีกทั้งเธอยังเป็นทายาทของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชื่อหมิง ที่จางชวิหมิงได้ประกาศต่อสาธารณชน ชายคนนั้นตกตะลึงอย่างสมบูรณ์แบบ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงที่ดูอ่อนโยนน่ารักไม่มีอารมณ์แบบนั้นจะมีภูมิหลังที่น่ากลัวแบบนี้อยู่แล้วหลังจากนี้อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าเขารู้ตั้งแต่แรกเขาคงไม่กล้าพูดกับเธอแบบนั้นอย่างแน่นอน อันหยางถูกนำตัวกลับไปที่ตระกูลเจียนโดยเจียนอีหลิงนำยารักษาบาดแผลออกมา บอสปล่อยให้ฉันจัดการเองดีกว่า อันหยางไม่กล้าปล่อยให้เจียนอีหลิงช่วยเขาเรื่องยา ถ้านายท่านเชิงรู้เข้าชะตากรรมของเขาคงจะเลวร้ายยิ่งกว่าบาดแผลบนร่างกายในตอนนี้อย่างแน่นอน ฉันทำให้เองหูเจียวเจียวหยิบกล่องยาจากมือของเจียนอีหลิง เมื่อได้ยินดังนั้นอันหยางก็หันไปมองหูเจียวเจียวทันที หูเจียวเจียวก้มหัวลงและอธิบายเบาๆว่านายอย่าเข้าใจผิด ฉันเห็นแก่อีหลิงหรอกนะถึงจะเป็นคนรักไม่ได้ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับนายไม่อย่างนั้น มันจะไม่ดีสำหรับอีหลิงที่เป็นคนกลาง คำพูดของหูเจียวเจียวไม่ได้มีไว้สำหรับอันหยางเท่านั้นแต่ยังรวมถึงตัวเธอเองด้วย อันหยางหลุบตาลงและมองพื้นแทนเขาไม่กล้าที่จะมองไปที่ดวงตาหูเจียวเจียว เธอพูดถูก เพื่อนนี่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงที่สุดที่พวกเขาทั้งคู่สามารถทำได้ในชีวิตนี้ใช่ไหม ขั้นตอนการรักษาบาดแผลใช้เวลาเพียง5 นาทีเท่านั้นแต่สำหรับอันหยางและหูเจียวเจียวดูเหมือนจะผ่านไปแล้ว1 ศตวรรษ เจียนอี้หลิงมองทั้งสองคนอยู่ใกล้ๆเมื่อทั้งสองคนไม่สนใจเจียนอี้หลิงก็ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้จายหวินเชิง ตอนนี้จายหวินเชิงกำลังประชุมอยู่ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นและเมื่อเห็นข้อความแจ้งเตือนว่าเจียนอี้หลิงเป็นคนส่งมาจายหวินเชิงก็ยกยิ้มมุมปาก หัวหน้าแผนกที่กำลังรายงานอยู่รู้สึกอึดอัดอยู่ในใจเล็กน้อย รอยยิ้มของนายน้อยจ่ายหมายความว่ายังไง คนทั้งบริษัทรู้ดีว่าชายผู้นี้ไม่เคยยิ้มหรือหัวเราะมาก่อน แต่ทำไมการประชุมที่ผ่านไปเพียงครึ่งทางจู่ๆเขาก็หัวเราะออกมา จายหวินเชิงกดข้อความและเห็นภาพที่ส่งมาจากเจียนอีหลิง หูเจียวเจียวในภาพกำลังทานยาให้กับอันหยางซึ่งเป็นแฟนเก่าของเธอ อยากถามอะไร จายหวินเชิงเดาได้ว่านี่อาจจะเป็นคำถามเพื่อความเข้าใจในการอ่าน กระต่ายตัวน้อยที่เขาเลี้ยงไว้ค่อนข้างเก่งทุกอย่างแต่ความเข้าใจในการอ่านเพื่อทำความเข้าใจนั้นแย่เกินไปเธอจึงต้องการความช่วยเหลือจากภายนอก พวกเขาชอบกันไหม และข้อความนี้ทำให้จายหวินเชิงยิ้มและหัวเราะยิ่งกว่าเดิม หัวหน้าแผนกที่กำลังรายงานอยู่หยุดทันทีและมองจายหวินเชิงด้วยความหวาดกลัว พูดต่อได้เลยจายหวินเชิงพูดกับหัวหน้าแผนกแล้วก้มหน้ามองข้อความในโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง ที่แท้นายท่านเชิงก็ไม่ได้หัวเราะเยาะเขาถ้าอย่างนั้นก็ค่อยยังชั่ว หัวหน้าแผนกถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วเริ่มรายงานต่อไป จายหวินเชิงส่งข้อความถึงเจียนอีหลิงเธอต้องการให้พวกเขากลับมาคืนดีกันไหม เจียนอีหลิงได้เหรอ จายหวินเชิงหากเธอต้องการ นายท่านคนนี้สามารถช่วยเธอได้ เจียนอีหลิงต้องการ จายหวินเชิงครั้งหน้าต้องพูดแบบเดียวกันตอนที่เธออยู่บนเตียงกับฉัน ตอนที่ 1234 แล้วเธอคิดถึงฉันไหม เจียนอีหลิงนายมันคนเจ้าเล่ห์ จายหวินเชิงไม่รู้ว่าใครที่เล่นตุกติกกับนายท่านก่อนแล้วจะให้ฉันหยุดได้ยังไงเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้นที่จุดไฟได้ห้ามประชาชนจุดตะเกียงงั้นเหรอ เฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้นที่จุดไฟได้ห้ามประชาชนจุดตะเกียงหมายถึงผู้มีอำนาจสามารถทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเอง แต่คนธรรมดาถูกจำกัดไม่ให้ทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกฎหมายโดยทั่วไปยังหมายถึงการกระทำตามอำเภอใจโดยตนเองแต่เรียกร้องอย่างเคร่งครัดหรือไม่อนุญาตให้ผู้อื่นมีสิทธิ์เจียนอีหลิง ตอนนี้เวลาทำงาน จายหวินเชิงในเวลาทำงานเธอเป็นอันธพาลไม่ได้ถ้าอย่างนั้นพอกลับถึงบ้านเธอก็สามารถเป็นอันธพาลได้ใช่ไหม เจียนอีหลิงตอนนี้ฉันอยู่ที่ตระกูลเจียน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะเล่นเป็นอันธพาลในเวลากลางคืน ใจหวินเชิ่งแล้วเธอคิดถึงฉันไหม เจียนอีหลิงอือ ใจหวินเชิ่งคิดมากแค่ไหน เจียนอีหลิงฉันคิดถึงมากๆใจหวินเชิ่งเธอยังต้องการมีลูกกับฉันไหม เจียนอีหลิงฉันไม่ต้องการมันแล้ว เจียนอีหลิงหน้าแดงแต่โชคดีที่อันหยางหรือหูเจียวเจียวไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของเธอ ใจหวินเชิ่งทำไมตอนนี้ถึงไม่ต้องการแล้วล่ะก่อนหน้านี้เธอยังต้องการอยู่เลย เจียนอีหลิงไร้สาระอีกแล้วคนเจ้าเล่ห์ เนื่องจากร่างกายของเขาดีขึ้นแล้วและธรรมชาติของหมาป่าในร่างของใจหวินเชิ่งจึงได้ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ลงมือทำเท่านั้นแต่รวมไปถึงคำพูดด้วย ตอนนี้ผู้คนกำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมซึ่งมีหัวหน้าระดับสูงของแผนกต่างๆของบริษัทและหนึ่งในหัวหน้าแผนกก็ยังคงรายงานการทำงานอย่างจริงจัง พวกเขาก็ยังคงเป็นคนเดิม แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเศษขยะสีเหลืองเศษขยะสีเหลืองหมายถึงเรื่องลามกหลังจากที่หูเจียวเจียวทายาให้อันหยางเสร็จแล้ว บรรยากาศกลับยิ่งน่าอึดอัดมากกว่าเดิม เมื่อกี้ขอบคุณนายมากหูเจียวเจียวขอบคุณอย่างสุภาพ ที่อันหยางทะเลาะวิวาทกับคนอื่นอาจเป็นเพราะเธอเป็นเพื่อนของอีหลิงหรือเพราะเขาเคยชินกับการทะเลาะวิวาทและเมื่อเห็นแบบนี้แล้วจะไม่ให้คันมือได้อย่างไร หูเจียวเจียวรู้ดีว่าอันหยางเป็นคนมีคุณธรรมและน่านับถือมาก แม้ว่าผู้หญิงที่ถูกลวนลามวันนี้จะเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักอันหยางก็จะไม่นั่งดูเฉยๆอย่างแน่นอน ไม่ต้องเกรงใจ ในขณะที่พูดอันหยางมองไปที่หูเจียวเจียว ระหว่างอันหยางและหูเจียวเจียวไม่มีอะไรจะพูดส่วนเจียนอีหลิงก็ไม่ใช่คนพูดมาก เมื่อก่อนพวกเขาสามคนอยู่ด้วยกันจะเป็นอันหยางและหูเจียวเจียวที่พูดไม่หยุดส่วนเจียนอีหลิงจะเป็นผู้ฟังอย่างเดียว แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะพูด จึงทำให้บรรยากาศเงียบมากระหว่างพวกเขาทั้งสามคน หลังจากที่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหูเจียวเจียวรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรอยู่อีกต่อไปดังนั้นเธอจึงได้บอกลาเจียนอีหลิง หูเจียวเจียวกำลังจะจากไปแต่หานหมิงอวีในชุดเสื้อผ้าหรูหราก็เดินเข้ามาอย่างสดใส หานเหมิงวีเป็นผู้ชายทั่วไปที่สามารถพบได้ในเมืองหลวง ร่ำรวยเอาใจใส่กระตือรือร้นและขี้เล่น มีผิวที่ดีและมีภูมิหลังที่ดีอีกเช่นกัน ถึงแม้จะรู้ว่าเขาเป็นลูกคนรวยสุรุ่ยสุร่ายแต่ผู้หญิงก็ยังแห่กันไปหาเขา หลังจากที่เดินเข้าประตูมาแล้วหานหมิงอวีก็ทักทายเจียนอีหลิงทันทีสวัสดีพี่สะใภ้ เขารู้ว่าเจียนอีหลิงจะต้องสงสัย ดังนั้นหันเหมิงวีจึงบอกเจียนอีหลิงตรงๆว่านายท่านเชิงให้ฉันไปส่งเจียวเจียวกลับบ้าน จากนั้นหานเหมิงอวีก็หันไปพูดกับหูเจียวเจียวว่าฉันจะไปส่งเธอเองมันไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงที่จะขึ้นรถกลับคนเดียว ไม่เป็นไรฉันกลับด้วยตัวเองได้ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก นายท่านเชิงรู้ว่าฉันกำลังจะไปมหาลัยของเธอ ดังนั้นเขาแค่ให้ฉันพาเธอไปด้วยก็เท่านั้นหานเหมิงวีอธิบาย มันเป็นแบบนี้นี่เอง เนื่องจากใจหวินเชิงเป็นคนจัดการไว้หูเจียวเจียวจึงไม่สามารถปฏิเสธได้ ถ้าอย่างนั้นก็รบกวนคุณด้วยหูเจียวเจียวขอบคุณหานเหมิงอวี ไม่มีปัญหาเธอเป็นเพื่อนที่ดีของพี่สะใภ้ฉันก็ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ต้องเกรงใจ หานเหมิงอวียิ้มสดใสทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นมาก จากนั้นหานหมิงอวีก็พูดกับเจียนอีหลิงว่าพี่สะใภ้ฉันจะพาเจียวเจียวกลับก่อนเธอสบายใจได้ฉันสัญญาว่าจะส่งเจียวเจียวกลับบ้านอย่างปลอดภัย ตอนที่ 1235 วิธีการช่วยเหลือจากภายนอกมีประสิทธิภาพมาก ภายใต้การจ้องมองของอันหยางหานเหมิงอวีออกจากตระกูลเจียนพร้อมกับหูเจียวเจียว และทันทีที่หานเหมิงวีและหูเจียวเจียวจากไปอันหยางก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป บอสหานเหมิงวีเชื่อถือได้ใช่ไหมแล้วทำไมนายท่านเชิงถึงให้ผู้ชายคนนั้นไปส่งเจียวเจียวด้วยล่ะอันหยางเต็มไปด้วยความสงสัย ถึงแม้ว่าเจียนอีหลิงจะไม่รู้จุดประสงค์ของจายหวินเชิงแต่เธอรู้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับข้อความที่เธอเพิ่งส่งให้เขาอย่างแน่นอน ฉันไม่แน่ใจ อันหยางกัดฟันแน่นภายในใจรู้สึกไม่ดีอย่างอธิบายไม่ได้ ชายคนนั้นเรียกชื่อเจียวเจียวออกมาตรงๆผู้ชายคนนั้นคิดว่าตัวเองเป็นใครเขาเป็นแค่คนแปลกหน้าแล้วการเรียกชื่อออกมาแบบนั้นมันหมายความว่ายังไงกันแน่ อันหยางรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจแต่เขาก็ไม่สามารถหยุดมันได้ เขาไม่มีฐานะที่จะหยุดชายคนนั้นไม่ให้มารับหูเจียวเจียวและไม่มีฐานะที่จะตั้งคำถามกับจายหวินเชิง หลังจากที่อันหยางกลับไปแล้วเจียนอีหลิงก็ส่งข้อความถึงจายหวินเชิงและถามอย่างสงบว่า ทำไมถึงให้หานเหมิงวีไปส่งเจียวเจียว เพราะถ้ามีผู้ชายคนอื่นมาตะโกนเรียกอีหลิงต่อหน้าฉันและส่งเธอกลับบ้านฉันจะถลกหนังผู้ชายคนนั้นออกให้หมด ไม่เข้าใจ ในเรื่องนี้เจียนอีหลิงต้องการคำอธิบายที่ตรงไปตรงมามากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นสมองของเธออาจจะไม่เข้าใจ แต่เจียนอีหลิงเชื่อว่าตัวเองจะค่อยๆเข้าใจตราบใดที่เธอประสบกับมันอีกสัก 2-3 ครั้ง ที่เธอไม่เข้าใจก็เพราะขาดประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง มีอารมณ์หนึ่งที่เรียกว่าความหึงหวงและเมื่อผู้ชายหึงเขาจะไม่สามารถปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองได้ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆคืออะไรกันแน่ หานเหมิงวีมีกลอุบายที่เก่งเรื่องการจีบผู้หญิงและรู้วิธีที่จะทำให้ผู้ชายคนอื่นหึง การคำนวณของจายหวินเชิ่งนั้นแม่นยำมากและอันหยางก็หึงจริงๆและถึงจะยังมีน้ำส้มสายชูก็ไม่สามารถแสดงออกมาได้อีก เพราะอันหยางไม่ใช่แฟนของหูเจียวเจียวแล้วซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะหึงหวงอีกต่อไป เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองอันหยางที่กำลังนอนอยู่บนเตียงจึงเปลี่ยนมาอ่านเวยป๋อแทน เวยป๋อของเขายังคงติดตามหูเจียวเจียวอยู่และเมื่ออันหยางเปิดเข้าไปดูก็เห็นหูเจียวเจียวโพสต์รูปภาพพอดี เนื้อหาของภาพเป็นสร้อยคอประดับเพชร สร้อยคอถูกวางอยู่ในกล่องเครื่องประดับโดยกล่องเครื่องประดับเพิ่งจะถูกดึงกระดาษห่อออก เพราะมีข้อความขอบคุณสำหรับของขวัญมันสวยงามมากเหมือนดาวบนท้องฟ้า ใครเป็นคนให้ของขวัญ ปฏิกิริยาแรกของอันหยางคือผู้ชายที่ไปส่งหูเจียวเจียวกลับบ้านในวันนี้ อันหยางขยายภาพเข้าไปและพบว่าตำแหน่งที่ถ่ายภาพนั้นเป็นที่นั่งข้างคนขับ อีกทั้งเขายังเห็นรองเท้าของหูเจียวเจียว ดังนั้นภาพนี้จึงถูกถ่ายตอนที่หูเจียวเจียวกำลังนั่งอยู่ข้างคนขับและวางของขวัญไว้บนหน้าตักของตัวเอง ครอบครัวของหูเจียวเจียวไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงดังนั้นคนที่ขับรถไม่ใช่ครอบครัวของเธออย่างแน่นอน และยังจำได้ว่าหูเจียวเจียวเคยบอกกับเขาว่าถ้าตัวเธอเรียกแท็กซี่จะไม่นั่งข้างคนขับเด็ดขาดเพราะถ้าคนขับเป็นคนเลวขึ้นมา เธอยังมีโอกาสหลบหนีถ้านั่งอยู่เบาะหลัง และเธอจะไม่มีโอกาสหนีได้เลยถ้านั่งอยู่ข้างคนขับ ที่สำคัญถ้าเป็นแท็กซี่หูเจียวเจียวไม่ควรเปิดของขวัญในรถ สรุปได้ว่าหูเจียวเจียวต้องอยู่ในรถของใครบางคนที่เธอรู้จัก ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆที่วันนี้หานเหมิงวีได้ไปส่งหูเจียวเจียวกลับบ้าน ดังนั้นภาพนี้มีแนวโน้มว่าจะถ่ายในรถของหานเหมิงอวี และหูเจียวเจียวออกจากตระกูลเจียนโดยไม่มีกล่องของขวัญชิ้นนี้ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือของขวัญชิ้นนี้มีแนวโน้มมากที่สุดที่หานเหมิงวีจะมอบให้กับหูเจียวเจียว ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่รักการเป็นนักสืบแต่ผู้ชายขี้หึงก็เป็นเชอร์ล็อกโฮมด้วยเช่นกัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้